มีหลายๆท่านที่สงสัยว่า ทำไม ฝึกเจริญสติมาตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ก้าวหน้าไม่เกิดปัญญาสักที ก็ทำมาเป็นเวลา10ปี10ปีมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็มี หลายสาเหตุ ที่ ทำให้ ผู้ฝึกสติ ล่าช้า ไม่เกิดปัญญา ไม่รู้แจ้ง สาเหตุหลักๆก็คือ ส่วนใหญ่ ถ้าไม่เพ่งก็เผลอ การเผลอก็อย่างเช่น เราใช้ความคิด พิจารณา จนจิตไหลเผลอไปกับความคิดเหล่านั้นจนเกินไป มีอะไรมากระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็ จะนั่งพิจารณาเรื่องนั้นทันที แล้วมันก็ อินไปกับความคิดเหล่านั้น เผลอไหลไปกับความคิดเหล่านั้น ถ้าแบบนี้มันก็จะทำให้ ล่าช้า มันก็จะทำให้ไม่ก้าวหน้า เจริญปัญญาไม่ค่อยได้ เพราะจิตมัน ไม่ตั้งมั่น ความเผลอมันก็มี ทั้งภายนอกและภายใน เวลามีอะไรกระทบมาจากภายนอกนะ เผลอภายในก็คือ การเพลิดเพลินอยู่ในความคิดของตัวเอง คือมีการกระทบทางใจก็จะคิดไป ทั้งวันเลย หาเหตุหาผลเกี่ยวกับธรรมะ อันเนี้ยเรียกว่าเพลิดเพลินภายในใจ เพลิดเพลินอยู่ในความคิดตัวเอง มันก็จะทำให้ จิตไม่ตั้งมั่น เป็นผู้รู้ผู้ดู พอไม่ตั้งมั่นปัญญาก็ไม่เกิด ส่วนการเพ่ง ก็คือ เพ่งจ้องสภาวะต่างๆ จนเกิดความเครียด อาจจะเพ่งเพราะว่ามีความอยากมากเกินไปที่จะบรรลุธรรมหรือว่าอยากรู้อยากเห็นจนเกินไป ก็จะเพ่งจนมันจมอยู่ในอารมณ์เดียว กลายเป็นฌานเลยก็มี หรือไม่ก็ดักรอ สภาวะ พยายามเพ่งเมื่อไหร่มันจะมีความ สุข เมื่อไหร่มันจะมีความทุกข์ เมื่อไหร่มันจะโกรธ เมื่อไหร่จะมีการกระทบสักที อันนี้ก็เรียกว่ามันเพ่งไปละ ในเมื่อ ความจริงยังไม่ปรากฏ เราก็พยายามรอ ดักรออารมณ์เหล่านั้นเนี่ย นี่เรียกว่าเพ่งเหมือนกัน มันจดจ่อจนเกินไป ดังนั้นเราต้อง เดินทางสายกลาง ไม่เพ่งไม่เผลอจนเกินไป การปฏิบัติธรรมนี้เราต้องอาศัยการเข้าไป สำรวจความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ เรียกว่าทำการวิจัยหรือวิจยะ คือการสำรวจความจริง ลงสนามจริง นั่นคือทางสายกลาง คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วก็ รู้มันไปเบาๆ รู้อยู่ห่างๆ เราไม่จำเป็นต้องไปคิด ปรุงไปเรื่องธรรมะ หาเหตุหาผล วิจัยอยู่ในความคิดเรา หรือวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ สภาวะที่เกิดขึ้น อันนั้นเรียกว่าเราเผลอไปแล้ว แต่เราก็ ไม่มานั่งจ้อง ดักรอสภาวะในปัจจุบัน เพียงแค่เรา รู้เมื่อมีสภาวะเกิดขึ้น เราก็แค่รู้มันไป ด้วยจิตที่เป็นธรรมชาติ อันไหนมันหลงไปแล้วก็ไม่เป็นไร แล้วกันไป กลับมารู้ใหม่ ถ้าเราอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของเผลอหรือไม่ก็เพ่งเนี่ย มันก็จะทำให้ล่าช้า เราจับหลักไม่แม่นเนี่ย ไม่ได้อยู่ทางสายกลาง หรือว่าเราไม่ได้ เจริญมรรค เราไม่ได้ทำวิปัสสนากรรมฐาน เราจะไปติด วิปัสสนาหรือไม่ก็กรรมฐานจนเกินไป แต่จริงๆมันต้องควบคู่กัน เราจะมานั่งพิจารณาธรรมะอย่างเดียวไม่ได้ทั้งวัน มันต้องอาศัยกรรมฐาน หรือเราไปติดเพ่งในกรรมฐานอย่างเดียวก็ไม่ได้ทั้งวัน มันก็ต้องอาศัย การรู้เห็นตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆ ด้วยจิตที่มันเรียกว่ามีสมาธินั่นเอง หรือจิตที่ตั้งมั่น อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ เกิดความล่าช้าได้ในการปฏิบัติ จริงๆการฝึกสติมันไม่เคยทำให้เราล่าช้าหรอก เพียงแต่ เราต้องคำนึงว่าเราใช้เทคนิคที่ถูกต้องหรือไม่ หลักการของเราเนี่ยตรงตามที่ มันควรจะเป็นหรือไม่ อย่างที่สองก็คืออาจจะ มีความอยากมากเกินไป ถ้า การฝึกของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วย ตัณหาหรือความอยากที่จะบรรลุมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราไม่เพ่งก็เผลอ บางทีเราจดจ่อจนเกินไปเพราะเรา คิดว่าฉันจะต้องรีบทำให้ได้เกิดผลให้ไวที่สุด มันก็พลาดได้ในหลักการ เทคนิคก็พลาดได้ ฉะนั้น ทำด้วยความที่แบบ สบายๆ ไม่ต้องไปอยากบรรลุจนเกินไป ไม่ต้องอยากให้มันเกิดผลให้ไว เพราะถ้าเราทำอย่างสบายใจเนี่ย ทำอย่างที่จิตเป็นธรรมชาติ ทำอย่างที่มันเบาๆ รู้ตามความเป็นจริงเนี่ย ผลมันก็จะเกิดไว ผลมันเกิดอยู่แล้ว เราไม่ต้องการหรือต้องการก็ตาม ยังไงผลก็ต้องเกิด ถ้า เราสร้างเหตุที่ถูกต้อง บางท่านก็อาจจะ มีสติแล้ว ความที่เราต้องการให้สภาวะมันดับไปอย่างรวดเร็ว แล้วพอมันไม่ดับก็ผิดหวังขึ้นมาได้ อันที่จริงสภาวะมันเกิดดับอยู่แล้ว จิตดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งก็ดับไป อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าสติมันยังไม่ไวพอที่จะเห็นการดับเท่านั้นแหละ และมันก็ เกิดการสืบเนื่องของจิตจากอีกดวงหนึ่งไปเป็นอีกดวงหนึ่งเนี่ย มันก็มีอารมณ์ที่มันค้างๆอยู่สืบต่อเนื่องกันไปด้วย ถ้าโทสะมันมีกำลังมาก จิตดวงต่อไปที่เกิด มันก็จะมีอารมณ์เหล่านั้น ปะปนอยู่เป็นธรรมดา ไม่ได้หมายความว่าจิตมันไม่ดับ มันดับไปแล้ว เพียงแต่เรายังมองไม่เห็นตรงนั้น เวลามันดับ มันเกิดดับมาเป็นล้านๆครั้งแล้ว เพียงแต่อารมณ์มันยังค้างอยู่ เพราะกำลังของ โทสะมันมากกว่ากำลังสติกำลังสมาธิของเรา ฉะนั้นถ้าจิตไม่ตั้งมั่น ราคะโทสะโมหะเหล่านี้มันจะไม่ดับ ให้เราเห็น บางครั้งมันก็ดับเวลาเราเข้าไปรู้ สภาวะมันก็ดับไป เพราะตอนนั้นจิตเราอาจจะ มีความตั้งมั่นขึ้นมา ด้วยกำลังของ สติสมาธิที่ตั้งมั่นเนี่ย อารมณ์เหล่านั้นดับ มันตัดขาดเรียกว่า สันตติมันขาดไป เพราะกำลังสติกำลังสมาธิของเรานั่นเอง แต่ถ้ามันไม่ขาด มันก็จะสืบต่อ ในจิตดวงใหม่ ที่จะเกิดขึ้น จนเรานึกว่า จิตโกรธทำไมไม่ดับ เพราะกำลังสติกำลังสมาธิของเรายังไม่เพียงพอณตอนนั้น เพราะฉะนั้น ถ้า เราเข้าไปรู้ความโกรธแล้วความโกรธไม่ดับ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ นักปฏิบัติหลายท่านเนี่ย มีความอยาก คืออยากให้ รู้แล้วมันดับไปเลย ถ้าไม่ดับก็คือจะฟุ้งจะไหลไปทันทีไหลไปในความคิดว่าทำไมไม่ดับ ตรงนั้นมันก็ขาดสติขาดสมาธิไปละ แต่ต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ไม่ได้ให้มันดับ จุดประสงค์คือการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดปัญญา ถ้ามันไม่ดับตอนนี้ เดี๋ยวมันก็ดับ ไม่ต้องกลัว มันดับอยู่แล้ว เราก็แค่กำหนดรู้ว่ามันยังไม่ดับ ก็แค่นั้น ให้รู้ต่อไปเลย อย่าจมอยู่ในความคิดว่าทำไมไม่ดับมันต้องดับนะ รู้แล้วมันก็ไม่ดับสักที เอ๊ะทำไมมันเป็น อันนี้เขาเรียกว่า เผลอไปแล้ว เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างไม่เพ่งก็เผลอ ความเป็นกลางมันจะเกิดก็ต่อเมื่อจิตมันเป็นผู้รู้ผู้ดูเท่านั้น สภาวะถ้ายังไม่ดับเนี่ยไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องคิดว่าเราปฏิบัติไม่ถูก อีกขณะไม่ดับ อีกขณะหนึ่งอาจจะดับ มันไม่เกี่ยวเลย มันเกี่ยวที่ว่า สติสมาธิของเราณขณะนั้นเนี่ย มันเพียงพอที่จะทำให้อารมณ์นั้นน่ะ ดับหรือยัง กำลังของมันน่ะ พอไหม แค่นั้นแหละ ถ้ามันไม่ดับ ก็ไม่เป็นไร เราก็รู้อย่างที่มันเป็น ก็คือมันยังไม่ดับ เราก็รู้มันอย่างนั้นแหละ ว่ามันยังไม่ดับ รู้มันไปเรื่อยๆ คุณก็จะเห็นว่ามันดับแน่นอน เพราะกำลังของรู้เนี่ย มันเริ่มสั่งสม ถ้ากำลังของรู้เนี่ย มันมีเพียงพอ คือจิตมันตั้งมั่นพอ อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ล่าช้าก็คือ เราหวังผลอะไรบางอย่าง แล้ว ก็ขัดขวางการสร้างเหตุของเราทันที เพราะเราหวังผลจนเกินไป หน้าที่ของเราก็คือ การสร้างเหตุ ไม่ใช่ การหวังผล เรารู้แล้วแหละ ทุกอย่างต้องดับ แต่ มันก็ต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้มันดับ หน้าที่ของเราก็คือการเรียนรู้เพื่อเกิดปัญญา เห็นการเกิดไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร สักวันมันจะเห็นการดับ ไม่ต้องกลัว แต่ในระหว่างที่ มันไม่ดับให้เราเห็นเนี่ย หรือเราไม่สามารถจะเห็นการดับของมันเนี่ย เราก็ เรียนรู้สิ่งอื่นๆได้ เรียนรู้เหตุของการไม่ดับของมันได้ เหตุของการไม่ดับก็คือสติสมาธิของเรามันยังไม่พอ เราก็เรียนรู้มันไป เห็นการเกิดไปก่อนก็ได้ มันมีประโยชน์ทุกๆขณะที่เราเรียนรู้มัน ถ้าเรารู้ความทุกข์ ความทุกข์ต้องดับทันที อันนี้คือความคาดหวังที่ทำให้เราปฏิบัติล่าช้า เราคาดหวังกับ ผลจนเกินไป โดยลืมสร้างเหตุไปเลยก็มี ดังนั้นต้องเข้าใจว่าอะไรคือจุดประสงค์ของเรากันแน่ จุดประสงค์คือการเรียนรู้ความจริง ตามความเป็นจริง อันนี้คือหลักการของวิปัสสนากรรมฐาน ต้องเรียนรู้ ตามความเป็นจริง มันไม่ดับ อย่าไปอะไรกับมัน ก็รู้มันไปอย่างที่มันเป็น ก็คือ ไม่ดับก็คือไม่ดับ แล้วไงต่อ ก็รู้ต่อไป นี่มันจะสร้างความตั้งมั่นให้กับจิตได้ แล้วสักวันมันก็จะดับไป ต่อหน้าต่อตา เห็นการเกิดและการดับไป ของสภาวะ มันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา จิตมันก็จะสรุปขึ้นมา ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา แต่เราอย่าไปหวังผล เราสร้างเหตุไป ผลยังไงก็ต้องเกิด อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักปฏิบัติล่าช้าในการบรรลุธรรมก็คือ ฝึกอย่างไม่ต่อเนื่อง เพราะมันขาดตอนเนี่ย สมาธิมันก็ไม่เกิด พอมันไม่มีสมาธิ ก็ไม่เกิดปัญญา ทำบ้างไม่ทำบ้าง ส่วนใหญ่ จะเป็นปัญหาของฆราวาสนะ เพราะว่า เราต้องไปทำงานเลี้ยงชีพ มันก็อาจจะโฟกัสไปกับงานเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งก็อาจจะมีปัญหาครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานาเข้ามา ก็ทำให้เราเนี่ย ไปโฟกัสเรื่องนั้นแทนก็มี เราก็ต้องคำนึงถึง ความต่อเนื่อง 7 วันทำเสร็จแล้วก็เว้นไปอีก1เดือนแล้วค่อยมาทำ หรือเว้นไปเป็นปีแล้วค่อยมาทำเนี่ย ยิ่งช่วงเริ่มฝึก อันเนี้ยเราขาดตอนยังไม่ได้นะ เพราะว่าช่วง3เดือนถึง6เดือนที่ คุณเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ย มันมีคุณค่ามาก ถ้าช่วงนี้ คุณทำให้ต่อเนื่องเนี่ย สติจะเป็นอัตโนมัติได้ง่าย เพราะสติเป็นอัตโนมัติแล้ว มันจะสบายขึ้น มันไม่ต้องมานั่งตั้งใจทำอะไรละ ทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติทันที ฉะนั้นช่วงที่คุณเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ยเป็นช่วงที่ คุณจะต้องตั้งใจมากเป็นพิเศษ และขาดตอนไม่ได้ เพราะว่า มันจะไม่เกิดสมาธินั่นเอง แล้ว พอขาดตอนไปแล้วมันก็ใช้เวลานานในการ กู้ขึ้นมาใหม่ ถ้าเราไปฝึก เรียนวิชาอะไรก็ตาม พอเราเริ่มเข้าไปเรียนสักเดือนหนึ่งแล้วเราไปบ้างไม่ไปบ้าง มันก็ทำให้ ไม่ก้าวหน้าไปสักที ฉะนั้นเราต้องให้ความสนใจกับช่วงแรกๆให้มากๆ เพราะว่ามันจะเป็นฐานให้ เราทำได้ต่อไป ถ้าสติมันเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ย มันจะเริ่มสบายขึ้นในการปฏิบัติ เพียรแต่ก็เหมือนไม่เพียร ปฏิบัติ ก็เหมือนไม่ได้ปฏิบัติ เราต้องเข้าสู่สติอัตโนมัติให้ได้ก่อน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะก็ต้องเพียรให้มากๆ และเพียรอย่างต่อเนื่องด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ขาดกันเยอะมาก คือความต่อเนื่อง พอมันไม่ต่อเนื่องเราก็คิดว่าเราทำมาตั้งนานแล้ว ทำไมมันยังไม่ได้ผล ไม่ก้าวหน้า การปฏิบัติเป็นเวลานานๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเสมอไป ปฏิบัติธรรม30 ปี 40 ปีไม่ได้หมายความว่า เป็นสิ่งที่ดีเสมอไป เพราะถ้าหลักการไม่แม่นยำเนี่ย ปฏิบัตินานๆไปผลมันก็ไม่เกิดอยู่ดี แต่ถ้าเราปฏิบัติ ถูกหลัก จับหลักแม่นยำ มันก็ไม่นานแน่นอน อีกอย่างก็คือขาดวินัยในตัวเอง วินัยนี่สำคัญมากๆในทุกๆเรื่องที่เรากระทำ ในทุกสายอาชีพในทุกงานในทุกอย่างเลยที่เราทำเนี่ย ถ้าเราไม่มีวินัยต่อตนเอง ความสำเร็จก็ไม่มาเยือนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม ถ้าเรา ไม่ คุมจิตคุมใจตัวเอง เช่นถ้าเราคุกคีมากๆมันก็ทำให้เราฟุ้งซ่านในวันนั้นเลย พอฟุ้งซ่านเนี่ยดูจิต อะไรก็ไม่ค่อยได้ละ สมาธิมันก็ขาดตอนไป ก็เสียเวลาไปละวันนั้นวันที่คุกคีมากส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ให้ลองสังเกตดู ฆราวาสก็จะ มีปัญหาเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน เรื่องวินัยในตัวเองเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นนักบวช ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่บรรลุธรรม ขั้นสูงสุดได้ ถ้าเรามีวินัย ต่อตนเองเนี่ย ฆราวาสก็สามารถจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เหมือนกัน เราต้องสร้างวินัยให้ตัวเองให้ได้ เราต้องสม่ำเสมอในการฝึก คุกคีน้อย อยู่ในศีล5ทำไม่ได้ 80% ก็ยังดี เพราะเดี๋ยวสติมันก็จะทำให้ศีลเนี่ยบริบูรณ์ขึ้นมาเอง แต่อย่างน้อยก็ต้อง 80% ให้ได้ การเสพโซเชียลเนี่ยก็ต้องให้น้อยลงกว่าปกติ เพราะว่ามันทำให้เราฟุ้งได้ มันเกิด ราคะโทสะโมหะได้เสมอเลย เนี่ยมันก็ต้องคุมจิตคุมใจตัวเองให้ พอสมควร ไม่งั้นการปฏิบัติก็จะล่าช้ามากๆ คุณต้องทำนิสัยเหมือนนักบวช ให้ได้ แรกๆอาจจะยากนิดนึง แต่เราฝึกไปทีละนิดได้ ทุกๆที่แหละ มันต้องมีวินัย ก็ต้องมีวินัยทุกคนแหละ ถ้าไม่มีวินัยเนี่ย ความเพียรก็ไม่เกิดขึ้น พอไม่มีความเพียรสติมันก็ไม่เกิด สติไม่เกิดสมาธิก็ไม่เกิด สมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิด มันเป็นโซ่แบบนี้ จะเรียกว่าความยินดีในการฝึกก็ได้ ฉันทะ พอมีฉันทะก็มีวิริยะขึ้นมา เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมา ถ้าเราอยู่ในที่ที่มันมีคนเยอะๆมากมาย แล้วเราไม่สามารถจะฝึกได้ เราก็ต้องปลีกตัวออกมาบ้าง ให้เวลากับตัวเองบ้าง ในการฝึกในรูปแบบ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรค เราก็ต้องสร้างที่ที่เหมาะสมให้เรา ช่วงแรกๆอ่ะมันจะต้องมีเยอะมากๆ พอผ่านไปผ่านมาเนี่ย ทำไปทำมาเดี๋ยวมันจะชินเอง เดี๋ยวคุณจะสามารถปฏิบัติได้ท่ามกลางความวุ่นวาย ถ้ามันชินนะ ดังนั้นวินัยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ ไม่งั้นมันจะฟุ้งซ่าน เจริญปัญญาไม่ได้สักที การคลุกคลีนี่ก็สำคัญมากๆ อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง การสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อะไรต่างๆ เราก็ต้องค่อยๆห่างออกมาทีละนิด เราไม่ได้บอกว่าให้ตัดขาดจากโลกไปเลยไม่ใช่ คือ บางอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทีละนิดทีละหน่อย ส่วนอื่นๆเดี๋ยวมันจะปรับของมันเองด้วยการฝึกของเรา ด้วยความที่เราเห็นว่ามันเบื่อหน่าย เดี๋ยวมันจะคลายออกมาจากโลกเอง แต่เบื้องต้นเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตสักเล็กน้อย ให้มันพอเหมาะแก่การเจริญสติให้ได้ เราจะฟุ้งไปทั้งวันแล้วก็หวังว่าจะเกิดปัญญาเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุที่เราสร้างมันไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญญา เหตุที่ทำให้เกิดปัญญาคือสติและสมาธิและศีล ฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเหตุมันจึงจะเกิดผล ทุกท่านที่เกิดความล่าช้า บางทีเราไปโทษแนวทางไม่ได้ เราต้องดูว่าเราสร้างเหตุเพียงพอหรือยัง เราทำเหตุต่อเนื่องไหม หลักการของเราเนี่ยแม่นยำตรงตามที่พุทธเจ้าเนี่ยแนะนำไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีการหรือว่าแนวทางที่เราทำเนี่ยมันตรงตามจริตของเราไหม บางทีเขาบอกให้ดูจิต เราทำไปแล้วนิสัยจริตของเรามันไม่ใช่ ดูไปดูมามันก็ไม่ก้าวหน้าสักที เพราะเครียดขึ้นมาหรือไม่ก็แบบปวดหัวดูจิตแล้วมันเข้าไปเพ่งจนเกินไป ปรับเท่าไหร่ก็ปรับไม่ได้ ไหลไปกับจิตตลอดเวลาเลย ดูปุ๊บก็ไหลปั๊บ ยังไงมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมาดูแล้วว่าทำอย่างอื่นได้ไหม ถอยมาดูกายได้ไหม ดูกายมันจะ รู้สึกมีความมั่นคงกว่า เพราะมันเป็นรูปธรรม ก็ลอง เปลี่ยน แนวทางดู อันไหนที่มันไม่ก้าวหน้าแสดงว่ามันมีปัญหา เราก็ต้องลองปรับเปลี่ยนวิธีการดู ไม่ใช่ว่าทำเลย7ปีแล้วไม่ก้าวหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้อง ทบทวนใหม่แล้วว่า มีอะไรบ้างที่เราขาดตกบกพร่องไหม หรือว่าเข้าไปถามครูบาอาจารย์ ถามผู้รู้ ให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินทางที่ถูกต้องหรือไม่ เราอาจจะขาดสมาธิไปไหม หรือการดูจิตมันอาจจะไม่ใช่จริตของเราณจุดนี้ เราควรจะหันกลับมาดูกายก่อนดีไหม หรือบางท่านไม่ได้เลย ดูกายก็ไม่ได้ ดูจิตมันก็ไม่ได้อีก ก็ ลองทำสมาธิไปก่อนก็ได้ ทำสมถะก่อน เพราะอาจจะตรงจริตกับการเข้าฌานก็ได้ เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ ยังไงมันก็ เข้าไปดูจิตได้อยู่ดีในอนาคต แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราท้อถอย มันก็เสีย ชาตินี้ไปเลยทั้งชาติ เราก็ต้องดูว่าเราอะ จริตแบบไหน ต้องปรับตรงไหนบ้าง ลองเข้าหาผู้รู้ดูที่เราไว้ใจอะนะ เราก็ต้องดูหลายๆมุมว่า ถ้าเราเดินมาเกิน7ปีแล้วมันไม่ก้าวหน้าเนี่ย แสดงว่ามันมีปัญหาแล้ว ส่วนใหญ่มันต้องก้าวหน้านะ ภายในไม่กี่ปีนะ มันก็ต้องก้าวหน้า เกิดปัญญาอยู่แล้ว อย่ารีรอให้มันถึง 30 ปี 20 ปี หรือแม้กระทั่ง 10 ปี ให้รีบ ไปถาม ให้รีบเช็ค ให้แน่ชัดว่าบกพร่องตรงไหน ขาดอะไรไปบ้าง ตรงไหนที่มันต้องปรับเปลี่ยน ให้เราปรับไป ตามสถานการณ์ เพราะจริงๆธรรมะมันไม่ได้ยากอะไร ถ้าเรา ฝึกให้เรียนรู้ความจริงตามความเป็นจริงได้เนี่ย ฝึกสติสมาธิ ปัญญามันก็เกิด มันไม่ได้ยากมากมายอะไร แต่มันยากเพราะว่า ก็สาเหตุต่างๆที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยแหละ มันยากเพราะว่าเราอาจจะ ใช้วิธีไม่ถูกต้องหรือว่า ไม่ต่อเนื่องนั่นเอง หรืออาจจะเผลอไป คิดเกินไปเกี่ยวกับธรรมะ หรือไม่ก็เข้าไปเพ่งสภาวะต่างๆ อันนี้ก็ต้อง ลองไปพิจารณาดูว่า ท่านเนี่ย ต้องปรับตรงไหน ก็ขอให้ทุกท่านพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในชาตินี้ให้ได้ และอย่าประมาท